อื้อหือน้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยตอนเช้า น้องน้ำไปตลาดได้ปลามาพี่น้องเอ้ยซื้อปลาเขาเจ้ามา ปลาขอ ปลาในน้องก็รอให้มันบ่มีกินพู้นแหละยามเดือนห้าพู้นแหละ กิน นี่ น้องเอ้ยชิมกัน
เอามาในนักซ่าน้ำจิ้มกุ้งมันห่ออยู่นั่น
แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ก็ต้มข้าวโพดพี่น้องเอ้ยซื้อมานำแม่น้องเซมาป๊อข้าวโพดแล้วคือผักใหญ่แท้
โทษครับใหญ่นี่
อ๋อ
มาตั้งแต่
อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยเด็กๆดูละคร
ออกกินบ่
กิน
กินแล้วว่าเดี๋ยว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับหันว่า
ครับลูกไปจ้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
นัอนนอนอิ่มมัน
บ นอนอี
โอ้โกโกโกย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 
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังโอ้บ่เป็นหยังคุบนู้ซื่อๆคุบนู้ซื่อๆเอากระตื่นนอนปะลูกเอ้ยตื่นเขาบ่มีใครเขาไปเอาก็บ่หายได้ สบายดีพี่น้อง
เอาหน่อยเอาหน่อย
มันเบิดแล้วสั่งเข้าไว้
น้อง น้องมักกิน น้องมักกินนั่น
โอ้ยนี่ก็เอาเสียไปไหนแท้
เสียมาใหม่เลย
ไม่น้อยอย่ามันแทง
อาหารกินแม่เถอะนะอีกเถอะเนี่ย กินบ่ น้ำจิ้มก็มี คนกินข้าวผัด กินยังอีกไหม
อิ่มเลย
กินข้าวผัดกินยังล่ะ
พิซซ่า ถ้ากินพิซซ่า
หายทันว่ากินให้ปลาลุงเบิ่งแหน่ปีหน้ามาพี่
เด้กินนะกระบวยกระบวยน้องกินคันกุ้งนะ
ปีหน้ามา อืม
คันนั้นมันบ่กิน
น้องเนยน้ำชากินข้าวมากกับว่าเอา
มันมีแค่สองตัวมันเบิดนะสั่นก็ซื้อมาให้เขาเลยพี่น้อง
มีกุ้งสองโตวผัดทันว่าหน่อยผัดกิน ต้องเสียสละเพื่อน้อง
น้องน้อย อาจจะกินอะไรกินตัวเธอ
กินน่ะกินลูกชิ้นแดงนะกินโลด นี่พี่น้องเอ้ยไม่ได้กินข้าวเช้า
มาแกะถ้วยเดียวเลย มาเด้อเด็กๆเด้อ
สบายดี
กินแกงปลาได้ซู
พี่น้อง แกงปลาขอเด้อ
เอออยากเขากินจาง
ไม่อยากกินแล้ว
เขากินแต่เขาน่ะนะ
ยามเช้าน่ะลมอันนี้พี่น้องลมแล้วมันยัง
เบิ่งน้องหน่อยเด้อ
ข้าวเช้าก่อนออกเดินทาง หาหน่อไม้
วันนี้อากาศร้อนโอ้
เขาไปผ่อนตอนไหนก่อน
นิดหน่อยครับ
ไปพอดหัว
ไปสอบพ่อ
ไปพอดพ่อนั่งจบ
หมอได้บุญ
ที่เจ็ดอะ
ยาพอดแล้วมาเอาน้องเด้อ มาเลิกพอด
เลิกพ่อแล้วพากันกลับมาเด้อไปเล่นกลางบ้านเลย
ทำดาว
ผ่อนตอนไหน
กลับก็ดาวดุงเลิกพ่อ7 โมง
2 โมง 4 โมงสิ
นั่งจบไปซิ่งรถ
ที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่สอง
สอง
อ่ะวันที่7นี่บุญนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
นั่นคือมื้อหนึง
อืม
มาฮะมาหาแม่มาเร็วย่อมาจานน่ะมา มาเร็วเอื้อยกระเบิงนางละคร แกงปลา เนี่ยแกงโต
ถ้าลูกโต
เขาลูกน้องเขาเลย
เอาปลา มามาลูก
ปลาดุกบ่พอ ปลาขอปลาดุกบ่มีเนาะปลาขอ
แบบยามเดือนมันฮ้อนน้ำมันฮ้อนจะกินปลาฮ้อนมันใหญ่ก่อน จงไว้นะออกลูกน้ำยำนะ ทำใสๆเดี๋ยวมันออกลูกอยู่แล้วแต่มัน
ตายนะ
ก็จะเอามันได้หรือเปล่า
มาพี่ห้ำ
พอจะมีเกลือแล้วก็
กินหมูน้อย กินดี จะน้อยยังบอกกินดีเถอะ
มาเอ้ยมาให้แม่นะลูก นี่แม่อยู่พี่ มาเลยไหม กินลูกชิ้นยำกระบวยกระบวยอยู่
เก็บสมัยให้
น่ะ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  ใจเด้อ
กินแล้ว
เดี๋ยวลูก
จ้ะ โอ้ไปเลย
ไปล่ะ จักเบิ่งหรือบ่ดอก ไปเบิ่งแต่หางเพิ่นหั่นติ มันบ่จักเบิ่งซ้ำเออใช่
มาใช้วัคซีนน้อยหนึ่งบอกเบิดแล้ว
ใช่ แท็กซี่ก็ใส่
แล้วพี่ตู้เลย
ทะแยง ไม่ทะแยงไฟตู่ใช่เบิด
ตัวแนงหนึ่งยาวๆนะหักมาไว้ได้เด้อ
จักแล้วมันงัวเห็นแล้วบ่
มาประมาณแล้ว ลองเบิ่ง ฮ้อนได้ในเห็นกับเมื่อยแล้ว ต้องซื้อน้ำใส่ไว้
มาบ่ยังฮอด บ่
อืม
บ่ตอนมา ตอนไปยังบ่ทน
อันนั้นบ่ดื้อบ่บางคำนะตื่นมาก็บ่หายบ่ ก็บ่หูจักความแท้เนาะ
แค่เปิดบ่อยู่สิ
บ่อยากให้ก็บ่ให้
บ่อยากแอบนะเนาะ
ตื่นนอนมาเสือก็อยากให้ก็ให้
เห็นว่าเล็กอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
มันจะอื้ออื้ออื้อเหรอ
ก็เพิ่นไปเอาก็บ่ไปบ่
อืม
มึงจะให้ถ้าบ่ไปส่ง
อาคันเถิงในสิหายดื้อ เปิดประตูออกไปมันนั่งเขางอกอยู่อ้าว <laughs> ขึ้นเทิงบันได
ว้าวนะฮะ ว้าวว้าว
อากาศสิได้มากินแกงปลาเนาะ
อืม บัวเว้ยอย่าง
มั้งบ่
อยากมามั่งหรือว่า
อืมนี่ก็
มังปลาบ่
จำนำออกไปเลยนั่น
น้ำ เจอเสื้อฟ้าถึงน้ำอะไรไก่เนี่ยเล็ก
ใส่ไก่
ๆไก่เนี่ยมาเป็นฟุ้งขยุงผม
ไปลุงว่าให้สังเกตเด้อว่าดิ คันใส่แล้วไผลูกไว้นั่นคือว่าคนนั้นน่ะดุ คันใส่บ่ได้ห้องชื่อเลย แกงกะลูก เจ้านี่เนยมาแต่ว่าเนยก็ โอ้อาจ้ากับ คันห้องก็ห้องชื่อแต่แม่น เลี้ยงบ่ได้คันบ่ได้ห้องชื่อแล้วส่วนลายกัน เจอกันเนยเจอกันอาจ้า
เพิ่นใส่กันเองดอก ถ้าหาบอก
ด้วย
ถ้าไปอะ
ทำไว้แบบ
ที่เจ้าได้บ่
ปล่อยไปเลยเด้
ได้ลูกกินปะ
กินเขาแล้ว ครับเป็นตุ่มเหรอ
กินเขาแต่ละเดือนก็ที่จะสอบตามบอก
ไอ้บ่คิดเนาะ
ได้หรอก จะมา เอาเขาคือว่ากินลงไปกินกินดีกว่า กินปลาป่ะ ปลาป่ะ
มาช่างพ่อเลยลูกมาช่างพ่อพี่ยาวใช่เอาลูกอีกมา
แกงที่มันก็จะทางขางมาเลย เอาไป ไปกินมันกระโปงกับหญ้าเด้อ
กินเยอะโพด
เอามา เออมากินกินป่ะ
เป็นยังพอเห็นงานใช่
แล้วเราหาที่ แล้วอันนี้
อืมยังเขาเรียกนะ เอาแอมแปะ
เจมาอยู่
นี่นี่
ตาม
จะมาไปน้ำพอ
ขายกระโปรงบ่
รถจำมือบนนะครับตังตามโรงแรม
ตำไผ่ ตำเจมา พก
แล้วเจอพ่อเราคงจะแค่สิว่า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 คนจะพูดว่า
โอ้ย
ตำลุงเราบ่
แล้ว ข้าวบาท
จะรถไฟ
เติบเอา ยังมือแรงมันยอมไปอีก
รถจักรบอก
หมอจ้างมาเต่า
ทำมาเขาก็ไปเลย
ก็ต่ำมันค้างไปเลยไปนั่นเลยแล้วก็จอดเบิ่งบ่บริทามเล็กน้อยบริผู้ใหญ่
เจ้าก็เห็นอยู่ประตาม
เขาว่า
เห็นกันได้อยู่วง 3 โมงจะว่าชูใช้เจ้าหาเจ้าของเฮา
ถ้ามัน
แพง
เรื่องไหนมันนี่อีก
เพื่อนจมเห็นหน้าหน้าแท้ หน้าคือประมาณเนาะ
เดี๋ยวเลยนะ
นี่บอกเป็นสิเป็นคนจุ่มหา นักซามันบอกว่าดอก
โอ้ยทุกคนป้าทุกคนเล่นจนเงา จน 21 โมงปลายบ่เหี่ยวประมาณ
เออเกือบ2 โมง
มันเกือบจะ2 โมงขึ้นลงขึ้นลงหาละ
พ่อถามแม่ว่าพ่อห้า
หมอผู้ถามแม่หมอน้อยๆเนี่ยหมองอนแม่ได้ไหมวะ ทางเมื่อคืนเนี่ยยิ้มปุ๋ยปุ๋ย
ผมเคยบ่ บ่นะแม่สั่งสิ
ตื่นมากับคาดขวไปหาพ่อ
มาลูกสั่ง เชื่อทำแม่ มาหัน เลี้ยงกินเพชรเลยจะสบาย อาหารแห้งเด้อ
มันหันแห้งแล้วเหรอ อะไรเนี่ยก่อนเก่ากินน้ำผู้ใหญ่โลดถือปีนอีกแล้ว ทามนมเด้อ
คือพี่ก็เกาะกินหน่อยนะ
นม
ผมไม่เห็นที่เป็นกองมาเลย
น่ะ
ไม่กินลูกชิ้นเลยนะ นี่พี่น้อง เอาลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นกุ้งมันจะอ่อนเนาะ
อืม แซ่บอยู่เขาสั่งเขาไว้อยู่ที่หนาได้กินอยู่ดอกเลย ซื้อมาให้กินอยู่ อาทิตย์นี้มีสองโต
เข้าเบิด
อืม
ตู้อะไรเนี่ย
ตัวละ5 บาท
สั่งเป็นถุงดอก
ก็เลยสั่งเป็นถุงไว้เอาไว้ให้ในเด้อ
บ้านไหน
บ้าน บ้านดงเฮือนหินเด้
โอ้เขาซื้อมาจากฝั่ง
เดี๋ยวเราไปกินเพลินในอาหารเราเลย
ตู้เคยหลานคือหน้าแล้ว
เออสติมน่ะ
อืมคนบ้านน้ำมงนี่
คนที่สว่างน่ะสติมก็ได้
อืม
เนี่ยบ่นี่นะ จักสติมน่ะที่สว่างเขาก็ตะกี้เขาก็อยู่นะฮะ
เมื่อว่า
อืม
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อบ๊ายบายปาลุงบ๊ายบายปาลุง
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย